อือหือ สวัสดีท่านผู้ชม 13 ท่านค่ะ วันนี้มีคนมาหาเห็ด ช้างก็ขวางทางนะคะ ขอโทษที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ ขออภัยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าน้องปูเป้ สวัสดีค่ะ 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 จะกลับบ้าน เหรอปูเป้ ยังนะคะ อุ้ยใครหน้าใครหน้าเออใครเออ ใครเลยใคร น้ำโชคใช่ไหม เจอน้ำโชคแล้ว เออ
<laughs> ลงมาลูกพี่ <laughs> ลงมา เอาลงมาสิ ตอนนี้ เราให้เขามาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ทางที่ชาวบ้าน เข้าไปทำ ต้องเอาการสู้ออกก่อน <laughs> สวัสดีครับผมเฮ้ยโจ๊ก เฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวเราจะพาเข้าที่เปลี่ยน เอาถ่ายให้มันเห็นช้างเลยสิลูกนั่นเดี๋ยวขวางทางเขาอยู่นะให้ อ่ะ เดี๋ยวไปทาง ไปเลยครับมา <laughs> โชค เดี๋ยวจะเอาเข้าร่มแล้ว มาเลย แม่เขาอันนี้ลูกเขา คล้ายเด็กเนี่ยเนาะ
ตกใจน้ำโชคอะเดินมาทีหลังอะพ่อ คุณกำลังถ่าย
ใช่ไหม ใช้พลังงานเยอะ อะไรลืนตา
เอ้า
เดี๋ยวเราพาไปดูที่ผื่นนะปะ
ไปทางนี้
นี่
ไม่หนูจะไปทางนี้
มาทางนี้ นี่คือที่เรานอนเมื่อคืนนะครับ เรามานอนตรงนี้ครับผม เดี๋ยวรับชมคลิปต่อนะครับเดี๋ยวเราจะ ตัดต่อคลิปเสร็จก็จะ ปล่อย
ลาขอขึ้นรถกลับบ้านด้วยลาไม่อยากเดิน
สวัสดีครับผมงามโชคอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าตรงนี้นะครับตรงนี้ครับที่ตรงนี้เรามานอนตอนกลางคืนครับแล้วก็เอาใบไม้ครับเอาใบไม้หักใบไม้มาปูตรงนี้
ใบยูคา
มาปูตรงนี้นะครับ รับชมผ่าน2ช่องทางนะครับ พร้อมๆกันนะฮะ ช้างไทยสายแข็งแล้วก็ Facebook
สวัสดีครับเข้ามาให้กำลังใจครับผม
เฮ้ย ช้างไทยสายแข็งแล้วก็ Ole FC Thailand YouTube นะครับ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยของเรานะครับ นี่คือยูทูบเบอร์ตัวน้อยของเรา
อ่า
ฮะ
ง่าย
ยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะครับผม ค่าตัวแพงมากนะครับผม ขนม5 บาทครับผมแพงมาก ขนม5 บาท
อืม
ค่าตัวคือขนม5 บาทนะครับ ถือกล้องครับผม จะต้องมีคนมาอีกใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเรารีบเอาเขาเข้าร่มตรงนี้เนาะเพราะว่าข้างในเนี่ยหญ้าเยอะบานเลยหญ้าบานเลยแหละ เดี๋ยวเราไปตาม ควานโหนงก่อนเพราะว่าควานโหนงเขา มุดป่าอยู่นะครับตอนนี้เขาหาเห็ดอยู่นะครับ ว่าเขาได้เห็ดหรือเปล่าเนาะ สวัสดีครับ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 สวัสดีทุกท่านนะครับ รับชมผ่านช่องทาง YouTube Ole FC Thailand แล้วก็ช้างไทยสายแข็งครับสวัสดียามเช้าทุกท่านครับ เนี่ยมาดู FC มาดูตัวน้อยมาดูนี่หน่อยเอานี่
สวัสดีครับ สวัสดี อะไร
เอามานี่ก่อน มาดูยูทูบเบอร์หน่อยสิ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยอยู่ตรงไหนยูทูบเบอร์ นี่ยูทูบเบอร์นะครับ ยูทูบเบอร์ตัวน้อยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ อนุไล่มาทางนี้อ่ะไล่มาหาพ่ออ่ะ เห็นไหม นี่นะฮะรับชมผ่านช่องทางเลยนะครับผม ขากล้องเมียนเดียวเด้อพี่น้องเด้อขากล้องเมียนเดียวเด้อ เห็นไหม ก็รับชมผ่านสองช่องทางนะครับตอนนี้เราก็ต่างคนก็ต่างยืนนั่งไลฟ์ให้กันดูนะฮะ <laughs> นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับผมแต่เมื่อกี้เรื่องไม่ใช่เบื้องหลังนะครับเมื่อกี้ เหตุการณ์จริงนะครับผมถ้าเรามาอยู่ป่าเราจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยๆนะฮะ นี่เมื่อกี้เราเจอนะ เราเห็นเขามานะเราเรียกเขาทันนะ
อืม
ถ้าเรียกไม่ทันนี่ มีหวังเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะเดี๋ยว นินเขาเรียกอะไรเดี๋ยวเขาเรียกอะไรสาบแช่งเราแน่นอนอ่ะ บอก ประมาณว่า เฮ้ยข้านี่ มองผูกอึดบ่อึดบ่อยากแบบที่ให้ช้างอยู่ไม่ใช่เยอะแยะที่ผูกเยอะแยะมันผูกขวางทางคนสัญจรไปมาเนี่ยใช่ไหม
ที่ผูกไม่ถูกไม่ อืม
<laughs> ใช่ไหม ปูเป้นอนดึกครับเมื่อคืนนะฮะตามที่คลิปเราทำไว้นะครับปูเป้นอนดึกมากๆเลยเมื่อวานนอนประมาณเกือบตีหนึ่งเนาะ แล้วทีนี้ ก็มานอนตรงนี้เนาะนอนเฝ้าเนาะเพราะว่าเราไปเอาเต็นท์มานอนเฝ้าตรงนี้นอนเฝ้างามโชค ทีนี้ ตื่นสายครับพี่น้อง ปูเป้ตื่นสายก็เลยงามโชคมาปลุกครับผม ดึงเต็นท์เลยนะฮะเดี๋ยวรับชมคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปตัดต่อคลิปแล้วก็
ดึงแบบว่าดึงอย่างนี้ขึ้นไปเลยอ่ะ
ตัดต่อคลิปนะครับเดี๋ยวเราตัดต่อคลิปแล้วก็จะปล่อยลงนะครับ กี่คนครับดูครับ
43
โอ้ไล่ๆกันนะครับผม3 นี้35นะครับไป เรา ไปต่อเดี๋ยวเอารถไปจอดที่นู่นก่อน จอดที่ ที่กระท่อมก่อนนะพอเราจอดที่กระท่อมเสร็จเราก็จะมาพาเขา ไปเข้าข้างในนะ อีกรอบหนึ่ง
ต้องเดินมาใช่ไหมเนี่ย
เดินมาสิจ้า มาดิ สัญญาณชัดเจนไหมเป้
ชัดเจน
ชัดเจนแต่ของเราสิ
น้ำปากคาน
เนี่ยยายังถึงนี่เลยเดี๋ยวเอายามาให้กิน ไปนางงามโชว์นะ เฮ้ย เฮ้ย ยังวะ มาพอดีเลยมาพอดีแล้วมาเลย ทางขวางทางเขาอยู่เนี่ย ใส่เห็ด ฮะ เห็ดอยู่ใส่เอาเลยคนเขาหาเต็ม
มาปลุกเลยตื่นสายตื่นสาย
เขามาเป็น เนี่ยรอบแรกมา4-5 คนแล้ว ยางเป็นแถวเลย ฮะ ใส่มามูเบิ้งเอาเบิ้ง นั่นแหละกำลังแซ่บ
แล้วไม่เด็ดมาวะ
ไปดูดิดูดิ ควันนมเป็นอะไรเป็นอะไรนั่น เป็นอะไร เป็นอะไรเจออะไร เจออะไรเรานอนทั้งคืนไม่เห็นมีอะไรเลย
เห็นอยู่
บาบอคอระฆังข้างฝา ใส่ดูดิ เฮ้ย เคยแบบดูบู เฮ้ยใช่ใช่ โอ้โห FC ครับผม FC เห็ดเป้มาถ่ายใกล้ดิ โอ้ยนี่มันออกเชื้อครับออกกำลังออกเชื้อ นะเห็นโอ้ยเดี๋ยวเตะของเราไม่เห็นนี่ครับกำลังออกเชื้อนะ มาเต็มเลยครับ
เล็กจังพอ
มันยังไม่โตไงเราออกเชื้อ เยอะเยอะเลย นี่เห็นไหม
ไหน
ถึงจะโตเนี่ย อีกหลายวัน
อีก1 สัปดาห์
อุ้ยยังเสือไม่ทันหรอก คนก็โอ้ยนี่เห็นไหมเป้นี่ เห็นไหม โอ้โหนี่ถ้ามันโตขึ้นนี่เรา เก็บไปขาย ครับท่านผู้ชม
ผมไว้เดี๋ยวมีคนเห็น
มันยัง ไม่โตพอได้กินหรอกครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเข้าป่าล่าเห็ดกันโอเคไหมไปอย่างนั้นเราขออนุญาตปิดคลิปก่อน ปิดไลฟ์ก่อนเนาะ เราขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย เต็มยัวเยี้ยไปหมดเลยเนี่ย กำลังขึ้นเพราะว่าโดนฝนตกเนาะ ไปโอเคเราจะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะไปมา ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะไลฟ์ยามเช้านะจ๊ะเจอกัน
สวัสดีตอนสายๆจ้า
ไลฟ์หน้านะจ๊ะเจอกันไลฟ์หน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เห็ดลมยูคาใช่ ใช่เลยคุณพี่รู้จักด้วย เยี่ยมเยี่ยมเลย กดไลค์กดไลค์กดไลค์คุณพี่รู้จักเห็ดลมยูคาด้วยใช่ไหม อร่อย
ขม
ขมนิดๆครับเราก็จะ
แต่จิ้มกับน้ำพริกอ่ะ
น้ำพริกกะปิ แซ่บอีหลีเด้อวันนี้มีคลิปหนึ่งนะครับปูเป้ทำกับข้าวครับผมไปหาปลามาทำกับข้าว ปูเป้ไปหาปลา แล้วทำกับข้าวครับปูเป้ปิ้งปลา เดี๋ยวเราจะปล่อยแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยแล้ว
จัดแล้วนะ
แต่แล้วเดี๋ยวรับชมผ่าน ช่องทาง YouTube ก่อนแล้วกัน คุยไปให้ระวังโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับช้างเข้ารอบก่อนเดี๋ยวเรา อีกรอบหนึ่งเจอกันอีกรอบหนึ่งเนาะโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ปิดไลฟ์ก่อนนะ